insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เป้าหมายที่จะผลักดันตทรุ่น ยี่สิบแปด ขึ้นมาคุมกองทัพ เพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เริ่มอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่เอาแน่เอานอนไม่ได้กับอนาคตของพี่น้องสามปอ เริ่มเห็นเค้าลางขั้วอำนาจในกองทัพกำลังเปลี่ยนภายในอนาคตอันใกล้นี้หลังปรากฏชื่อบิ๊กปูพลตรีพนาแคล้วปลอดทุกข์ตทยี่สิบหกรองแม่ทัพภาคหนึ่งรองมทพหนึ่งเป็นมทพหนึ่งเบียดแซงโค้งทำบิ๊กหนุ่ยพลโทธราพงษ์มาละคำตทยี่สิบสี่แม่ทัพน้อยหนึ่งน้องรักบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกไปนั่งตบยุงเป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก มทพหนึ่งนอกจากเป็นตำแหน่งที่คุมกำลังรบหลักของภาคกลางและเมืองกรุงจนถูกเรียกว่ากำลังปฏิวัติแล้วยังเปรียบเสมือนบันไดขั้นแรกที่นำไปสู่เก้าอี้ผบ.ทบ.เพราะหากย้อนดูรายชื่อผบ.ทบ.ส่วนใหญ่ล้วนเคยผ่านเก้าอี้ตัวนี้มาแล้วทั้งสิ้น ยกตัวอย่างชื่อที่คุ้นหูและมีบทบาทในแวดวงการเมืองในอดีตและปัจจุบันทั้งจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลถนอมกิตติขจรจอมพลประภาสจารุเสถียรพลเอกอาทิตย์กำลังเอกพลเอกเชษฐาฐานาจาโรพลเอกสมทัศน์อัตนันท์แม้แต่พี่น้องสามปอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชารวมถึงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์จนมาถึงคนล่าสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้และในอนาคตหากไม่มีปัจจัยผันแปรก็จะเป็นพลเอกเจริญชัยสินเทาที่จะเป็นผบ.ทบ.จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากรัฐบาลที่มาจากพรรคการเมืองจะโฟกัสมทพหนึ่งสำหรับคนใกล้ชิดที่ไว้วางใจได้เพื่อหลักประกันฐานอำนาจของตัวเองหวังต่อยอดไปถึงอนาคตไม่ต่างอะไรกับพี่น้องสามปอที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากในการสร้างเครือข่ายวางตัวบุคคลในตำแหน่งสำคัญสำคัญแต่เมื่อสมการเปลี่ยนปัจจัยภายนอกกลายเป็นตัวแปรที่เข้ามากำหนดทิศทางของกองทัพจากเดิมในอดีตนายกที่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมักมีอำนาจคัดเลือกตัวผบ.เหล่าทัพโดยเฉพาะผบ.ทบ.รวมไปถึงมทพหนึ่งปัจจุบันบุคคลที่มีสิทธิ์นั่งเก้าอี้ผบ.ทบ.และมทพหนึ่งถูกกำหนดเงื่อนไขผ่านการฝึกหลักสูตรทหารรักษาพระองค์ของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หรือทหารคอแดงเท่านั้น ทำให้ช่วง สองถึงสาม ปีให้หลัง อำนาจนายกถูกลดทอนลง ไม่เพียงแต่ตัวผบ.ทบ.พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ปัจจุบันเท่านั้นที่ไม่ใช่คนจากฝ่ายการเมือง ตำแหน่งมทพหนึ่งที่พี่น้องสามปอล็อกสเปค ต้องเป็นบุรพาพยัคฆ์ทหารเสือราชินี หลักประกันความมั่นคงของรัฐบาลก็ถูกเปลี่ยนมือไปแล้วเช่นกัน เป็นที่รู้ภายในกองทัพภาคที่หนึ่งมาระยะหนึ่งหลังพลตรีพนาเข้ารับการฝึกหลักสูตรทหารรักษาพระองค์ของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ฉบับเร่งด่วนเพียงคนเดียวตัวต่อตัวเมื่อ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะเริ่มจัดทำบัญชีรายชื่อปรับย้ายนายทหารปลายปีแน่นอนว่าเมื่อโผทหารได้รับการโปรดเกล้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาช่วงค่ำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อพลตรีพนาเป็นมทพหนึ่งส่วนพลโทธรารักษ์น้องรักบิ๊กป้อมทหารคอแดงสายบุรพาพยัคฆ์ถูกโยกไปนั่งเป็นที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบก โดยพลตรีพนามีต้นกำเนิดมาจากรสามสิบเอ็ดรอ กรมหมวกแดงของพลหนึ่งรอ เช่นเดียวกับพลเอกณรงค์พันธ์ทหารคอแดงวงเทวันทั้งสองคนเป็นเด็กปั้นของบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ในสมัยนั่งเป็นผบ.ทบ.ปัจจุบันเป็นรองราชเลขาธิการส่วนบิดาพลเอกปรีชาแคล้วปลอดทุกข์เป็นราชองครักษ์เวรพิเศษนอกจากพลตรีพนาจะเป็นทหารหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วหรือ อาร์ ดี เอฟ แล้วยังเป็นผบ.พลรสิบเอ็ด บทบาทสำคัญวางแผนวางระบบคุมการฝึกกองพลสไตรเกอร์ที่ก่อตั้งในยุคบิ๊กแดงเป็นผบ.ทบ.หลังมีการปรับโครงสร้างหน่วยเปลี่ยนสถานะเป็นกองพลรบหลักของกองทัพภาคที่หนึ่งและจัดหารถเกราะสไตรเกอร์จากสหรัฐอเมริกาและด้วยอายุราชการที่ยาวถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ทำให้พลตรีพนาคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่จะขึ้นเป็นผบ.ทบ.ในอนาคตเพื่อรองรับเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบแปด รุ่นดังที่จะเข้ามารับไม้ต่อคุมกองทัพทั้งพลตรีวรยศเหลืองสุวรรณ ตทยี่สิบแปด ผบ.พลหนึ่งรอ เป็นรองแม่ทัพภาคหนึ่งคาดว่าจะเป็นมทพหนึ่งคนต่อไป และโผโยกย้ายครั้งนี้พลเอกณรงค์พันธ์ยังเปลี่ยนผู้บัญชาการกองพลหลักถึงสามกองพลที่มาจากตทยี่สิบแปดทั้งสิ้นได้แก่พลตรีสราวุธชัยสิทธิผบมทบสิบเอ็ดเป็นผบพลรสองรอ พันเอกณัฐเดช จันทรางสุ รองผบพลหนึ่งรอ เป็นผบพลหนึ่งรอ พันเอกวุฒยา จันทมาศ รองผบพลรเก้า เป็นผบพลรเก้า จะเห็นได้ว่าเป้าหมายที่จะผลักดัน ตท.รุ่น ยี่สิบแปด ขึ้นมาคุมกองทัพเพื่อเป็นหลักประกันด้านความมั่นคงให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เริ่มอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่เอาแน่เอานอนไม่ได้กับอนาคตของพี่น้องสามปอที่กำลังนับถอยหลังรอวันสิ้นสุดได้ทุกเมื่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ